สวัสดีครับ ผมลิ้มบักเอี่ยม ชื่อนี้พ่อตั้งให้นะครับ มากับนิดบัวแก้ว <laughs> วันนี้เรามาที่วัดสระแก้ว ลาดยาว จังหวัดนครสวรรค์นะครับ เอายาสมุนไพรนะครับ รักษาโรคมะเร็งลำไส้และกับมะเร็งไทรอยด์นะครับ ให้เจ้มัน เรามารับบัตร นี่เราจอดรถตรงนี้นะครับ นี่แล้วเรามารับบัตรคิว ด้านในนี้นะครับ ส่วนรับยาเราไปที่คลินิกสุพัฒน์แพทย์แผนไทยนะครับ นี่นะครับ หลวงพ่ออยู่ข้างใน
น้ำ
เราขับรถออกจากกรุงเทพตอนตี 4 ครึ่งนะครับ มาถึงที่วัดสระแก้วก็ประมาณ 8 โมงเช้านะครับ ได้คิวที่ 9 นะครับ นี่เรากำลังจะเดินออกไปรับยานะครับ
ใช่ไหมเนี่ย ทางนี้เหรอเฮีย
ตอนนี้เรากำลังเดินไปรับยา มาครั้งแรกเลยงงๆครับ คลินิกอยู่ด้านนอกครับ ด้านนอกนะครับ เราออกมารับยาที่คลินิกนะครับ ตรงนี้เป็นบริเวณด้านคลินิกแพทย์แผนไทยนะครับ รอคิวนะครับ เขาจะเรียกตามคิว เข้าไปรับยาด้านในนะครับ มารับยาแล้วนะครับ นี่นะครับ ยาสมุนไพรนะครับ ถุงหนึ่งนะครับ นี่นะครับ สุพัฒน์คลินิกการแพทย์แผนไทย บรรยากาศด้านหน้านะครับ ตรงนี้เป็นบริเวณรอบคลินิกแพทย์แผนไทยนะครับ โดยรอบนะครับ เราถ่ายด้านหน้า ด้านข้าง
นี่นะครับ ด้านหน้านะครับ
นั่นด้านข้างนั้นเป็นโรงงาน
ด้านข้าง
ผลิตยา คลินิกนั้นไม่ได้อยู่ภายในวัดนะครับ อยู่ด้านนอกของวัดนะครับ ติดกับวัด
นี่นะครับ ตรงนี้เป็นวัดสระแก้วนะครับ ลาดยาว จังหวัดนครสวรรค์นะครับ นู่น นิดบัวแก้วอยู่ฝั่งนู้นนะครับ
<laughs> ตอนนี้นิดบัวแก้วซื้อของอยู่นะครับ ตอนเราไปรับยานั้นเราเอารถไปจอดที่หน้าคลินิกได้นะครับ แต่ผมนั้นเดินไปนะครับ นี่ครับ รับยาเสร็จแล้วครับ ก็เดินไปที่รถนะครับ กลับแล้วครับ ค่ายาสมุนไพรนะครับ มี 6 ชุดนะครับ 1,480 บาทนะครับ
โอเคนะครับ แค่นี้นะครับ สวัสดีครับ